คุณผู้ชมยังจำบริษัท วินโพรเสส ได้ไหมครับที่จังหวัดระยองที่ลักลอบฝังกากสารเคมีและสุดท้ายเกิดไฟไหม้สร้างความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนโดยรอบล่าสุดศาลสั่งปรับเป็นเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทครับ ศาลจังหวัดระยองตัดสินให้บริษัท วินโพรเสส จ่ายค่าชดใช้จำนวนเงินกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทตามคำร้องขอของกรมควบคุมมลพิษเพื่อเอาเงินก้อนนี้ไปฟื้นฟูผิวดินและแหล่งน้ำที่ปนเปื้อนมลพิษทั้งในและรอบโรงงาน โดยบริษัท วินโพรเสส จะสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายใน สามสิบ วัน ส่วนการพิจารณาคดีวันนี้สืบเนื่องจากบริษัท วินโพรเสส จำกัด รับจ้างขนย้ายกากของเสียอุตสาหกรรมจากโรงงานที่เป็นแหล่งผลิตต่างๆเพื่อมาดำเนินการบำบัดกำจัดแต่ในความเป็นจริงกลับเอามาลักลอบกองเก็บเอาไว้แล้วก็ลอบฝังหรือเททิ้งในพื้นที่โรงงานและบริเวณใกล้เคียงซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมาหลายปีมากครับและในปี หกสาม กรมควบคุมมลพิษได้ลงพื้นที่เก็บตัวอย่างสารเคมีปนเปื้อนในดินแหล่งน้ำทั้งในและนอกโรงงานผลการตรวจสอบของกรมควบคุมมลพิษมีหลักฐานชัดเจนว่าบริษัท วินโพรเสส เป็นแหล่งก่อกำเนิดการรั่วไหลและแพร่กระจายมลพิษสู่บ่อน้ำของชาวบ้านและแหล่งน้ำสาธารณะ